ไปดู
มีข่าวมาบอกท่านผู้ชมครับ การที่เราเป็นเจ้าของรถ หรือซึ่งใช้รถ หรือมีรถไว้เพื่อใช้ ต้องจัดให้มีประกันความเสียหายสำหรับผู้ประสบภัยเกี่ยวกับรถด้วยครับ อย่างกรณีที่ปรากฏหน้าจอรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันนั้น หากเราจะทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ก็จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยารักษาเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัย ซึ่งหากเราไม่ดำเนินการจัดทำพรบก็จะมีความผิดตามมาตรา 7 แห่งพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พ.ศ. 2535 ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ตลอดจนต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้กับคู่กรณีในความผิดฐานละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 อีกด้วย อย่าลืม
ท่านผู้ชมครับ หากท่านมีเรื่องเดือดร้อนใจประการหนึ่งประการใด ท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่นี่ได้ครับ
ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย มีปัญหาเกี่ยวกับประกันภัย ปรึกษา คปภ.
และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดี สวัสดีครับ